ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ดอกเตอรโรจน์และคุณครูเจตนิพิษ และคุณครูทุกท่าน ดิฉันนางเกษรฤาชา รหัส หกหกขีดศูนย์เจ็ดขีดห้าแปด เข้าห้องฝึกย่อยตั้งแต่วันที่สิบมกราคมหกหก ก่อนปฏิบัติคุณครูแนะนำให้ถวายชีวิต ขอพระเมตตาถวายบุญแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จับภาพพระนึกถึงภาพพระได้บ้างไม่ได้บ้าง คุณครูบอกให้ลาพระพุทธภูมิ ถวายบุญ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระเมตตาแผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร คงจะมีวิบากกรรมเยอะ ปฏิบัติวันไหนจึงมีแต่อุปสรรคติดขัดทุกครั้ง ปฏิบัติได้ล่าช้า ใช้เวลานานถึงหกเดือน บางวันก็คิดท้อ แต่ไม่ถอย เพราะคุณครู ก็ให้กำลังใจดี และขอให้อดทนต่ออุปสรรค ทุกอย่าง ให้นึกว่าเราขอเกิดชาตินี้ ตายชาตินี้เป็นภพเป็นชาติสุดท้าย ตื่นนอนตีสี่ถวายบุญแด่องค์สมเด็จ และขอพระเมตตาเหมือนทุกครั้ง ไหว้พระสวดมนต์ตามปกติ และนั่งภาวนานึกถึงภาพพระจับภาพพระนึกอะไรยังไงก็ไม่ออก บอก หัวสมองมันทื่อไปหมดเลย ตัวก็เหมือนมีของหนักๆ มาทับเอาไว้นั่งดูดูอาการอยู่ จนได้ยินเสียงนก ออกหากินเลยลุกออกจากที่นั่ง ดูนาฬิกาหกโมงเช้า เล่าให้คุณครูฟัง คุณครูบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ ก็ถวายบุญแด่องค์สมเด็จให้มากๆ อิทังปุญญพลัง บุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาดีแล้ว เกิดผลแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอน้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสมเด็จองค์ปฐม และองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปาน และขอพระเมตตารับบุญกุศล ลูกด้วยเถิด และขอพระเมตตาขอพระบารมีแผ่บุญกุศลนี้ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ขอเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติ ได้รับบุญกุศลนี้ และจงโมทนา หรือเจ้ากรรมนายเวร ที่ข้าพเจ้าเลยเคยปิดบังบุญกุศล และขัดขวางทางปฏิบัติมรรคผลของท่าน ข้าพเจ้าขอขมาลาโทษกับท่านทั้งหลายเหล่านั้น ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงรับ ขอขมา จากข้าพเจ้าด้วยเถิด และขอพระเมตตาขอพระบารมีองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ที่ท่านพญายมราชได้โปรดเมตตา ส่งบุญต่อ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาบุญ กุศลนี้รับ ได้ยกอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน การปฏิบัติดีขึ้นเรื่อยๆ ภาวนาวันหนึ่ง เวทนาเกิดขึ้นอย่างแรง คิดจะเปลี่ยนท่านั่ง นึกขึ้นได้ ไม่เปลี่ยนก็จะปวดอยู่เหมือนเดิม ก็เลยไม่เปลี่ยน ขาจะขาดก็ให้ขาดไป จะตายก็ให้ตายไป จะขอเอาร่างกายนี้ ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอจิตสงบลงเห็นองค์หลวงพ่อ มานั่งยิ้มอยู่ข้างหน้า และกำหนดจิตเข้าไปกราบลงแทบเท้าองค์หลวงพ่อ และขอพระเมตตา ขอพระบารมีองค์หลวงพ่อจิตสงบ ลงมาก และนาน ถอนสมาธิจิตก็เบากายก็เบาสบายเหมือนไม่มีอะไร ส่งการบ้านให้คุณครูคุณครู บอกว่าจะส่ง รายชื่อเข้าห้องสอบจิตแล้วนะ ก็ได้พอได้สองวันคุณครูก็โทรมาบอกว่าเข้าได้เข้าถึงพระโสดาบันแล้วนะ ดีใจด้วยนะ จริงเหรอคะคุณครู นึกว่าจะไม่มีวันนี้แล้ว ดีใจมากค่ะ ขอบพระคุณคุณครูเจตนิพิษ มากๆนะคะ แต่ขอ ขอบพระคุณคุณครูทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ